สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ๆที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอของ มายนะคะ Ford Auto ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับวันนี้ มายก็ยืนอยู่กับตัว Next Gen Ranger XLS กระบะ สี่ ประตูนะคะ ที่ขายดีในตอนนี้ก็ว่าได้สำหรับตัวนี้ราคาของเขาจะอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะคะ ดีเซล สองจุดศูนย์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า แรงบิดนิวตันเมตรสำหรับคันนี้ก็จะเป็นแบบว่าต้นฉบับของลูกค้าเองเลยนะคะ อุปกรณ์ตกแต่งนะคะ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาจะพามาดูทีละชิ้นงานเลย เริ่มที่ตัวด้านบนจะมาพร้อมกับตัวสกู๊ปทรงฟีดจะทำเป็นสีดำเงาตัดดำด้าน และใส่เป็นตัวม้าสีแดงแบบนี้ เพิ่มเติมในส่วนของตัว Ranger อะคริลิกนะคะ บนฝากระโปรงก็คือจะเป็นสีแดง มาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ FORD ทำเป็นสีดำตัดด้วยสีแดง ไฟ แอล อี ดี นะคะ พี่ๆก็สามารถเลือกได้ คือชุดอุปกรณ์ทุกอย่างเลยนะคะ ตัวนี้พี่ๆสามารถเลือกได้หมดเลย อยู่ที่เราทั้งหมดเลย เดี๋ยวมาด้านข้างกันบ้างสำหรับด้านข้างใส่เป็นตัวซุ้มล้อนะคะ โป่งข้างประมาณ ห้าจุดห้า นิ้วก็เอาง่ายๆก็คือคล้ายๆของ Raptor เลยสำหรับคันนี้เราได้ทำการยกหน้าสองหลังสองใส่ในส่วนของตัวปีกนกเป็นงานของโยงสีแดงแบบนี้ มาพร้อมกับตัวยางนะคะ เป็นออฟโรดหน้ายาง สามสาม ก็คือเอาง่ายๆ เรายกสองนิ้วไม่พอ มาพร้อมกับตัวยางที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็ล้อนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นล้อนะคะ ที่เป็นออฟโรดเป็นงานของ Oasis ก็จะเป็นก้านแบบว่าสีดำตัดด้วยสีเงินหล่อๆแบบนี้เลย สำหรับด้านข้างจะมาพร้อมกับสติกเกอร์ Ranger นะคะ แล้วก็มี Raptor ด้านหลัง คือเอาง่ายๆสติกเกอร์นะคะ เรามีหลายแบบนะคะ ให้กับพี่ๆเลือกอยากได้แบบไหนนะคะ บอกเลยนะคะ เราจัดให้ทุกรูปแบบเลย ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ไม้ก็จะครอบในส่วนของกระบะท้าย FORD ทำเป็นตัวสีดำตัดด้วยสีแดง และใส่ในส่วนของตัว Ranger อะคริลิกที่เป็นสีแดงสำหรับตัวกันชนท้ายอันนี้ก็คือเดิมๆมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ คันนี้เป็นไงบ้าง เออ โหดดุเด่นนะคะ ไปในตัวนะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่มีโครงการกำลังมองหารถยนต์ฟอร์ดอยู่นะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม หรือจะโทรหาพี่บีมก็ได้นะคะ ที่ ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด หก สาม หก แปด เก้า นะคะ โปรโมชั่นตอนนี้นะคะ ไม้ต้องบอกเลยว่าเป็นโปรเดียวกับมอเตอร์โชว์ที่จะถึงนี้นะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ